บางบอกเต้นก่อนเต้นก่อน
ไม่ยิงสองกระบอกพร้อมกันเลย
มันยิงยากเว้ยเหมือนกูมันยิงยาก
เตอร์เตอร์ เห็นเห็น
เต้นเลยเต้นเลยสัตว์
ประเทศเต้นมากเลย
เต้นเต้น
เร็วเต้นเต้นแล้ว
เห็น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 
เต้น
เตอร์เต้นอยู่เออ เออ
เต้นแล้วเต้นแล้วสู้กันเลย
ตั้งปืนไม่เฉยแล้ว ไปนู่นเลย เออ
ไอสัตว์เพื่อออกทางนู้นกู
เตอร์ฉลาดเหี้ยเลย
กูต้องจ้ากูต้องจ้า
นั่นเลย
อ้อมเลยอ้อมเลย โอ้ย
เจ็บยิงกู ไม่โดนหวะ
ไอ้เหี้ยมันแสง
หมดแล้ว
เธอของอะไรอ่านไม่หมดหรอก